สวัสดีครับทุกคนผม Single Player นะครับ วันนี้อยู่กับ game Toilet Tower Defense อีกแล้วนะฮะ ก็อัปเดตใหม่เป็นอัปเดต Japan Event นะครับทุกคน ผมก็ได้จัดทัพนะฮะ พวกระดับ Lucky นะฮะ พวกชนเผ่า Lucky ต่างๆนะฮะ มาลุยกับชนเผ่าของ Japan นั่นคือพวกแบบว่าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำสงครามกับญี่ปุ่นกันเลยดีกว่าทุกคนไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับใครที่เล่น Toilet Tower Defense และกำลังหาซื้อเพชรราคาถูก วันนี้ผมแนะนำ Bubbleshop ครับทุกคน มีบริการเติมเพชรราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้น และมีแพ็กอื่นๆให้เลือกจัดตามงบเลยครับทุกคน แถมไม่ต้องให้รหัสผ่านเลยครับ เพียงแค่ใช้ username เท่านั้น บริการไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจจิ้มลิงก์ปักหมุดตรงด้านล่างเลยครับทุกคน ญี่ปุ่นหรือจะสู้ชนเผ่า Luck นะฮะ ชนเผ่าแห่งความโชคดีนะทุกคนมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่า เดี๋ยววางนี่ก่อนเลยนะครับผม นี่ตุบวางไปเลย โอ้โห นี่จิ้ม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  นี่ครับ ผมคิดว่ามันเป็นชิลก็คือแบบเป็นโล่นะที่ไหนได้ เริ่มต้นมาเป็นแบบว่าเหมือนอาวุธก่อนนะ จิ้มจิ้มก่อนตอนนี้นะครับ โอเคโจมตีไป อ่า อัปเกรด อัปเกรดได้ไหมตอนนี้ เดี๋ยวเราวางบ้านเงินก่อนนะฮะ ปึ๊บ บ้านเงินต้องเยอะๆไว้ก่อน เน้น เน้นจำนวนบ้านเงินเยอะๆนะครับ อ่า บ้านเงินต้องเน้นไปก่อนตอนนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อตัวนี้นะครับผมเป็นไททันเรนโบว์นะครับผม อ่า มาดูกันนะฮะ นี่อู้ เป็นเหมือนเหมือน feeling ซานต้านะ ผมเห็นรู้สึกเหมือนมันเป็นซานต้าหรือแบบประมาณปีเตอร์แพนอะไรเงี้ยนะ มีใครดูแบบพวกการ์ตูนฝรั่งบ้างจะมีปีเตอร์แพนนี่ไง โอ้โห นี่ครับผม ขุนพลของเรานะ ปล่อยหมัด โอ้โห ระเบิดไปตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ตัวนี้นะ damage เจ็ดพันนะ ผมบอกเลยฮะ ใครมีตัวนี้ก็ต้น game สบายนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ ผู้เล่นเก่าก็ใช้ได้นะ เก่งอยู่นะครับ โอเค อัปเกรดไป อัปเกรดบ้านฐานก่อนนะฮะ จึ๊บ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  อืม มา โจมตีไปนะครับ เดี๋ยวเราลองลงนี่นะครับ โอ้โห โคตรเท่เลยทุกคนนี่ โอ้คูณสอง reward โอ้ นี่คือความสามารถของเขานะ Pot o' Gold Cameraman นี่คือ pot pot คือกระถางเนี่ย กระถางทองคำ โอ้โห นี่ฮะ เขาจะได้เงินเป็นคูณสองนะครับทุกคน สุดยอดครับตัวนี้นะฮะ น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราลงนี่ดีกว่านะ นี่ครับผม Godly ของเรานะเองนะฮะทุกคน ป้าบลงเลยฮะ นี่ โอ้โห Godly ท่าทางตลกมากเลยอะ <laughs> นี่คือขุนพลที่โหดที่สุดของเรานะฮะ ในในด่านนี้นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ เสียดายนะมันใส่ได้แค่ห้าช่องก็เลยไม่ได้เอาตัว เออเขาเรียกอะไรนะ printer Luck Printer มานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แค่นี้ก็ไหวแล้วผมว่านะ แค่นี้ก็แบบน่าจะสู้ไหวแล้วนะ อัปเกรดกันตอนนี้ ปึ๊บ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 ไป อ่า นี่ฮะกองทัพผมเป็นไง เข้มแข็งไหม กล้าแข็งสุดๆครับ เดี๋ยวเราวางตัวนี้เพิ่มก่อน ให้เขาช่วยฟาร์มเงินนะฮะ อ่า ให้เขาช่วยฟาร์มเงินไป อืม ให้เขาตีแล้วจะฟาร์มเงินนะฮะ ตีมันจะกลายเป็นคูณสองนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกระพริบกระพริบกระพริบเลย อ่าโจมตีไปเดี๋ยวผมขายตัวนี้ทิ้งก่อนนะครับผมจะให้ตัวนี้เขาตีเป็นเป็นคูณสองเงินนะฮะ โอเค นี่ผมจะให้เขาตีเป็นคูณสองเงินแล้วก็เอาตัวนี้มากำจัดตรงนี้แทน โอเคนี่ฮะคือเทคนิคฟาร์มเงินนะฮะฟาร์มเงินไวๆนะครับทุกคน พอตีแล้วฝั่งศัตรูจะกลายเป็นตัวทองคำเอ้ยน่าสนใจมากเลยนะ น่าน่าจะเอาไปทำแบบเขาเรียกอะไรนะแบบว่าลงด่าน เออเขาเรียกอะไรนะ พี วี พี ได้น่าจะดีนะ เดี๋ยวผมแยกให้มันนี่ฮะแยกให้มันตีแบบ แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะมันจะได้เป็นทองคำแตกต่างกันไป โอเคนี่ฮะรวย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  อ่ารวยก่อนต้นเกมต้องรวยก่อนนะครับต้องมีกินมีใช้ก่อน โอเคแล้วก็เอออัพตัวไหนต่อดี ผมผมอยากอัพพวกนี้ต่อมันจะเพิ่มคูณไหมมันจะเพิ่มคูณทองไหม ไม่คูณเพิ่มไป อ๋อแต่เหมือนจะแบบว่าติดง่ายขึ้นนะครับเหมือนจะติดง่ายขึ้นนะ โอเคเหมือนจะติดง่ายขึ้นนะพออัปเกรดแล้วนะครับเหมือนจะติดทองคำง่ายขึ้นนะฮะ นี่ไงแล้วมีโล่ด้วยนะตัวนี้นะฮะถือว่าใช้ได้เลย อ่าเหมือนติดง่ายขึ้นนะครับ เอจริงๆด้วยติดง่ายขึ้นโอเคโอ้โหนี่ครับ โอ้โหสุดยอดครับตัวระดับทองคำนะฮะ ฟาร์มเงินฟาร์มเงินไปโอเคเดี๋ยวเราอัพ gingerbread ก่อนนะฮะ โอเคไปปั๊บปั๊บอ่า โอเคโอ้โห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 นี่ไงเป็นทองคำแล้ว เป็นทองคำแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราวางตัวนี้ก่อนตัวนี้ความสามารถมีอะไรบ้างเนี่ยนอกจากปล่อยขึ้นพลังขึ้นเต่าไปนะฮะปูมปูมปูมพลังขึ้นเต่านะฮะ โอเครอไปก่อน มีความป้องกันสิบเลยนะถือว่าเยอะอยู่นะป้องกันได้ตั้งสิบเลยนะครับ โอเคอัปเกรดบ้าน gingerbread ไปก่อนนะฮะ บ้านขนมปังขนมปังขิง เออผมอยากรู้เขาใช้ขิงในการทำด้วยใช่ไหมก็ถึงเรียกว่าขนมปังขิงอะ gingerbread อะโอเคเราอัปเกรดตัวนี้ให้ตันก่อนนะฮะ ปังตันแล้วครับ damage สามหมื่นนะฮะโอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ โอเคส่วนตัวนี้เดี๋ยวอัปเกรดเพิ่มนะอันนี้ตัวนี้อัปเกรดใช้เงินน้อยมากนะแถมแรงด้วยนะครับ ถือว่าดีเลยนะตัวนี้นะฮะ Titan Rainbow Clockman เนี่ย ถือว่าเก่งเลยนะครับใช้ได้เลยนะ ยอดฝีมือแห่งยุคเหมือนกันในตัวนี้และแถมเออเขาเรียกอะไรนะ hitbox ก็ไม่กว้างด้วยนะครับ hitbox เล็กมากนะฮะ hitbox เท่ากับตัวเล็กจิ๋วๆเลยนะฮะอัปเกรดไปปรับตันแล้วครับโอ้โหตันไวมากครับตัวนี้ โอเคมา เดี๋ยวต่อไปลองนี้ดีกว่าตัวนี้มันมีความสามารถอะไรบ้าง อ๋อนี่เหรอเปลี่ยนเป็นโล่อย่างนี้อืมเหมือนเป็นทหารจิ๋วๆเฉยนะครับเป็นแค่ทหารแบบขั้นขั้นเรียกอะไรทหารขั้นแบบ ขั้นง่ายสุดอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคโจมตีไปโจมตีไป ลุยฮะลุยฮะเดี๋ยวเราวางนี้ด้วยครับโอ้โหโคตรเท่เลยตัวใหญ่บักเอฟ บักเอฟเก็บอัปเกรดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมนี่ฮะ นี่คือกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะของเผ่าลักกี้นะฮะ สุดยอดเลย wave ที่สามสิบเอ็ดแล้วนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราอัปเกรดนี่ดีกว่า Titan Luckbringer นะครับมาดูกันว่าขั้นตันจะเป็นไงนะ เดี๋ยวเราอัปเกรดนี้ก่อน เปิบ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  gingerbread ต่อนะฮะ ชิวๆครับทุกคนอืมญี่ปุ่นก็แค่นี้แหละครับเนี่ย เดี๋ยวเรายึดญี่ปุ่นเสร็จใช่ไหมครับทุกคนผมจะเอาเซตญี่ปุ่นเนี่ย เซตจักรพรรดิญี่ปุ่นนะไปสู้กับด่านไหนดีฮะทุกคนใครอยากให้ผมไปยึดประเทศไหนต่อบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวเอาเซตไปยึดต่อนะต่อไปจะใช้ญี่ปุ่นในการยึดประเทศต่อไปนะทุกคน อันนี้เราเอาประเทศของลักกี้นะฮะมาจัดการญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นไปจัดการคนอื่นต่อดีกว่านะฮะผมอยากรู้จริงๆว่าจักรพรรดิของญี่ปุ่นเนี่ยจะโหดแค่ไหนนะครับ โอเคแต่ตอนนี้เราต้องสู้กับญี่ปุ่นก่อนนะฮะว่ายังไม่ชนะนะครับ ดูเหมือนว่าญี่ปุ่นท่าทีจะไม่ยอมแพ้ ต้องรีบโจมตีเข้าไปอย่าให้มันอย่าให้มันแค่นะอย่าให้มันสร้างกำลังพลที่แบบว่าแข็งแกร่งมาสู้กับเรานะฮะต้องดักดักประตูบ้านฆ่ามันเลยนะนี่ฮะ ลุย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  อ่าอัปเกรดไปปั๊บยังไม่ตันนะครับอีกขั้นหนึ่งน่าจะขั้นสุดท้ายแล้วนะสำหรับเอ่อไททันลักบิงเกอร์นะฮะถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่เก่งอยู่นะ แต่ถ้าตีมันอุบาทไปไหนทุกคนดูดิมันจ้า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  ดูฮะแล้วแบบดูลงพุงนิดนึงนะโอเคแต่เข้าใจแล้วเขาเรียกอะไรนะแบบว่าระดับระดับมหาขุนพลก็ต้องแบบมีกินมีใช้หน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะเออ ดูฮะส่วนพวกขุนพลธรรมดาดูฮะตัวขี้ก้างมากครับตัวแบบเป็นบล็อกเป็นเหลี่ยมนะฮะน่าสงสารสุดๆเลย โอเคโจมตีไป รัวๆไปฮะไม่รู้ว่าจบกี่ wave เนี่ยแต่ที่แน่คือมันชิลเกินนะครับนี่แหละญี่ปุ่นดินแดนที่ไม่มีวันล่มสลาย อันนี้พูดเองอันนี้พูดเองนะ <laughs> โอเค ส่วนใครชอบญี่ปุ่นขออภัยนะครับทุกคนพูดเล่นเนาะอ่า มาแล้วมาขั้นสุดท้ายปั้มตันครับผมตอนนี้นะฮะกองทัพเราทั้งสี่ตัวตันหมดแล้วครับตอนนี้ สุดยอดครับตอนนี้นะฮะนี่ฮะ โอ้โหลุยเลยฮะสบายสบาย เดี๋ยวเราจะมาพำนักที่ญี่ปุ่นกันนะฮะหลังจากที่จบศึกนะ wave ที่สามสิบแปด เดี๋ยวผมย้ายตัวนี้ดีกว่าย้ายตัวนี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่าผมว่ามันเพราะมันตีเป็น piercing อะ เนี่ยตีเป็นเนี่ยเห็นไหมฮะ piercing แถมมี assassin ด้วยเออแต่ผมไม่รู้ว่า assassin คืออะไรอะ assassin แบบ feeling ก็ติด critical หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ตีเป็น piercing นะเพราะงั้นผมจะอัพมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะฮะมันจะคุ้มกว่า โอเค ส่วนตัวนี้ตีเป็น splash นะเพราะงั้นก็ปล่อยตัวนี้ไปแหละดีละ splash splash แต่ผมชอบตัวนี้นะเป็นความสามารถที่แปลกใหม่ดีนะครับเป็นตัวระดับระดับ legendary แต่มีความสามารถที่ดีอยู่นะฮะใช้ได้เลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ผมว่าได้ได้เลยดีเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้นะผมว่าไม่ดีนะใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับตัวนี้ผมว่ายังเฉยๆนะสำหรับตัวนี้นะฮะ ยังไม่เก่งขนาดนั้นยังไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสุ่มได้เป็นผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้เลยนะก็ damage แรงอยู่นะครับ อ่า เออแต่เหมือนมันจะอ๋อนี่ทุกคนแป๊บนึงนะ เหมือนมันจะผลัก เหมือนมันจะผลักห้าเลยเนี่ยโอ้โหจิ้มทีนี่คือผลักห้าเลยฮะ เฮ้ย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 ผลักห้าเลยเนี่ยตัวนี้โอ้โหนี่คือจิ้มทีที่ทะลุถลอยถลอยไถไหลเลยเนี่ยเฮ้ยผมว่าน่าจะเอาแบบเอาไปผลักบอสได้ดีอยู่นะเนี่ย เฮ้ยน่าสนใจนะตัวนี้เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นนะเนี่ยโอ้ความสามารถเฮ้ย สำหรับตัวเซตนี้นะความสามารถไม่ธรรมดาทุกตัวเลยครับใช้ได้เลยนะฮะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยสี่สิบห้า wave เอ้ยสี่สิบสาม wave แล้วทุกคน ชิวๆนะชิวๆครับ มาออกมาก็ตายหมดครับตอนนี้ คือแบบแทบไม่ต้องทำอะไรผมว่าอาจจะจบที่ประมาณสักห้าสิบ wave นะดูจากทรงแล้วนะครับ จัดการมัน จักรพรรดิญี่ปุ่น เดี๋ยวเราชนะเราต้องไปดูนะว่าจักรพรรดิญี่ปุ่นจะยอมแพ้หรือเปล่าถ้าเกิดเขายอมแพ้เขาจะอยู่ในกระเป๋าเรานะฮะทุกคน สี่สิบห้า wave แล้วตอนนี้โอ้โหชิลเกินชิลชิลมากอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ ตอนนี้สี่สิบเก้าแล้วครับทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันนะว่าหน้าตาของบอสของด่านนี้จะเป็นยังไงนะครับหรือว่าเป็นแบบตัวธรรมดาเหมือนเดิมนะมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ฮะแต่ถ้าเกิดให้ไฮไลท์นะผมชอบตัวนี้ครับผมเนี่ย damage รุนแรงครับผมแถมเขาเรียกอะไรนะโจมตีมีทักษะโจมตีที่แบบ piercing ก็คือทะลุแล้วก็มี assassin น่าจะเป็นการแบบลอบสังหารอะไรอย่างนี้นะฮะถือว่าเจ๋งมากครับและ damage ก็รุนแรงมากเลยนะ damage แสนเจ็ดหมื่นห้าพันเลยครับ damage ถือว่าโหดมาก damage ตัวนี้นะครับ ชนะนะครับทุกคนโอ้โหประเทศญี่ปุ่นชนะแล้วนะครับทุกคนได้มาแปดร้อยเหรียญนะครับตอนนี้นะฮะ มาเรามาลุ้นกันนะฮะว่าจักรพรรดิญี่ปุ่นยอมแพ้แล้วหรือเปล่านะครับทุกคน ปึ๊บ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 เฮ้ยได้มาแล้วครับจักรพรรดิญี่ปุ่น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 ความจริงก็คือไปซื้อมาเลยนะฮะทุกคนนี่ครับเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะจะมาจัดทัพญี่ปุ่นนะไปสู้รบกับอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับทุกคนถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ชอบมากกด sub นะฮะสำหรับเผ่าลัคกี้นะครับผมผมให้เลยครับ เจ็ดเต็มสิบนะทุกคนโอเคครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับทุกคนมีใครดูจนจบบ้างพิมพ์หน่อยนะว่าแบบดูจนจบเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ